ชีวิตคือ การเรียนรู้ไปทุกวัน ไม่มีเมื่อวาน ไม่มีพรุ่งนี้ มีแต่ณเวลานี้ ถ้ามองให้ดี มองให้เข้าใจ ไม่มีวันไหนที่ จะสุขไปได้ตลอด และไม่มีวันไหนที่ จะทุกข์ไปตลอดเช่นเดียวกัน ทุกอย่างผ่านเข้ามา เพื่อเตือนเราเสมอว่า ชีวิตที่เราคิดว่ามันแน่นอน แต่ความจริงแล้ว กลับไม่มีอะไรแน่นอนไปซะทุกอย่าง วันนี้ดี พรุ่งนี้แย่ ใครจะรู้ ดีดีอยู่ พลันล้มลงเป็นไฉน อย่าคิดว่า ตัวเราไม่เป็นอะไร อย่าปล่อยใจ เพราะชีวิตไม่มีสิ่งใดแน่นอน